ปิดน้ำจับปลาครับ น้ำมันแห้งแล้วนะครับช่วงนี้ ครับ ได้ปลานิลเยอะอยู่ครับ เห็นไหม นู่นนู่นไปนู่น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  เออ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 ทางนู้นน่ะ วิดน้ำเอาอีก วิดน้ำเอาอีกวิดน้ำเอาอีก
ကြည့်ရင်ငယ် ဟုတ်တယ်
ตัวใหญ่เออ
ဟိုကချွန်
อยู่ในนั้นแหละ วิดน้ำเอาก่อน ตรงนี้หัวหัวอยู่ฝั่งนี้โอ้โห
ရရရရရ
จับได้ยังอู้เดี๋ยว
အာလုံး
เออโชว์โชว์เลยเออปิดน้ำก่อน โอ้ วางไว้นู่นแหละ ครับ ช่อนใหญ่อยู่ครับ กับปลาครับปลา ไปล้วงเอาในรูเลยเนี่ยเอาในรูไล่ออกก่อนน้ำมันลอยไล่ออกมาแล้วนั่น จับในรูอะ
ဒီကဒီနေ့တော့မလို့တယ်ဟိုတရားကလည်းငါတို့ ဘယ်လိုလဲဒီပတ်လာ
ช่อนบ่
အိုးငါငါငါကိုဒီ
ปลามันอยู่ในรูนั่นแหละ ก็ได้เยอะอยู่